สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดบุนเดสลีกานัดสุดท้ายนะครับผม ต้องถือว่ามีความสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่า ดอร์ทมุนด์ตอนนี้มีโอกาสดีที่จะคว้าแชมป์นะครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่หนึ่งของตารางนำหน้าบาเยิร์นมิวนิกสองแต้มนะครับผม แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะได้เล่นในบ้านนะครับ พบกับไมน์ศูนย์ห้า โดยที่คู่แข่งโดยตรงของเขาก็คือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะออกไปเยือน เอฟ ซี โคโลน ทีมแพ้บ้านะครับ ก็เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อน คือ จุดไคลแม็กซ์คือนัดที่แล้วครับ บาเยิร์นเนี่ยออกไปแพ้ไลป์ซิกสามประตูต่อหนึ่งทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ชนะ ที่ไปเยือนเอาบวกและชนะมาสามประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยกระโดดขึ้นมาแซงนำได้ในนาทีสามสิบสามนะครับบุนเดสนี่จะต่างกับพรีเมียร์ลีกนิดนึง ซึ่งพรีเมียร์ลีกจะเตะสามสิบแปดนัดครับบุนเดสจะเตะแค่สามสิบสี่นัด เนื่องจากว่าบุนเดสเนี่ยมีทีมลงแข่งขันแค่สิบแปดทีมเนาะในลีกสูงสุด ซึ่งวันนี้บุนเดสก็มีแย่งกันหลายตำแหน่งครับในตารางไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือว่าในโซนหนีตกชั้นหรือว่าเพย์ออฟแต่ว่าทีมในเพย์ออฟเนี่ยคงจะไม่มีเพื่อนๆได้ติดตามเท่าไหร่จะเอาเรื่องแชมป์มาพูดกันดีกว่าเนาะก็คืออย่างนี้ครับบาเยิร์นเนี่ยได้แชมป์มาสิบสมัยติด ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆดอร์ทมุนด์เนี่ยได้แชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อสิบปีที่แล้ว ได้แชมป์สองสมัยติดเมื่อสิบปีที่แล้ว ก็ตั้งแต่สมัยเจอร์เก้นคล็อปยังคุมทีมอยู่นะครับผมเมื่อฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง หลังจากนั้นเนี่ยบาเยิร์นคว้าแชมป์ทีมเดียวเลยครับสิบสมัยติดเนาะวันนี้ก็เอียงเอียงนิดนึงครับเอาใจช่วยดอร์ทมุนด์เนาะอยากเห็นพวกเขาประสบความสำเร็จบ้างโดยเฉพาะนักเตะขวัญใจครับมาโก้ร้อยนะอยากให้เขาประสบความสำเร็จบ้างก็ มาว่ากันเรื่องเกมผมก็ไม่ค่อยได้ดูมากเท่าไหร่ครับบุนเดสปีนี้ ก็มาดูสถิติเอาก็ดอร์ทมุนด์ ฟอร์มหลังนี้ค่อนข้างดีมากครับ ค่อนข้างดีมากเลยต่างจากไมน์ ซึ่ง ห้านัดหลังเนี่ยแพ้ไปถึงสี่นัดแล้วก็ ไม่มีลุ้นอะไรในอันดับแล้ว เอาใจช่วยครับดอร์ทมุนด์ ถ้าไม่กดดันกันเองซะก่อนผมว่ายังไงดอร์ทมุนด์เนี่ยน่าจะได้แชมป์แน่นอน ส่วนพี่เสือเนี่ยได้แชมป์บ่อยแล้วฮะ ปีนี้ขอดอร์ทมุนด์บ้างนะครับ ยังไงชอบหรือว่าอยากให้เราคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ